ท่ามกลางสงครามชิประดับโลกที่กำลังดุเดือดเนี่ยนะครับ มีบริษัทหนึ่งที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษเลยในฐานะความหวังของจีน SMIC คือใครกันแน่ และพวกเขาจะเข้ามาเปลี่ยนเกมการแข่งขันนี้ไปได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
คำถามมันก็คือ บริษัทเดียวเนี่ยนะ จะเอาตัวรอดจากสงครามเทคโนโลยีระหว่างมหาอำนาจได้จริงหรอ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดของ SMIC Champion Semiconductor ของจีนในวันนี้เลยครับ
คือก่อนที่เราจะไปดูตัวบริษัท SMIC เนี่ย เราต้องเข้าใจสนามรบที่พวกเขายืนอยู่ซะก่อน ซึ่งก็คือภาพใหญ่ของการแข่งขันเพื่อชิงความเป็นที่หนึ่งทางเทคโนโลยีของโลก ที่มีชิปเป็นหัวใจสำคัญนั่นเองครับ
ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ว่านี่คือการต่อสู้กันของสองมหาอำนาจ และท่ามกลางความขัดแย้งที่ดุเดือดนี้เอง จีนก็เลยตัดสินใจทุ่มสุดตัวเลยครับ เพื่อหนุนหลังผู้เล่นของตัวเอง ให้ก้าวขึ้นมาท้าทายยักษ์ใหญ่ที่ครองตลาดอยู่ และผู้เล่นคนนั้นก็คือ SMIC นี่แหละครับ
เอาละครับ ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไม SMIC ถึงมีความสำคัญขนาดนี้ เราต้องย้อนเวลากลับไปดูจุดเริ่มต้นของพวกเขากันหน่อย ว่าไอ้ม้านอกสายตาตัวนี้เนี่ย เขาถูกสร้างขึ้นมาจากความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน
SMIC เนี่ยถือกำเนิดขึ้นในปี 2000 ครับ ด้วยเป้าหมายระดับชาติที่ชัดเจนมาก ๆ ก็คือ ต้องการลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แล้วก็สร้างอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของตัวเองให้แข็งแกร่งให้ได้ จะเห็นเลยว่าเขาโตเร็วมากนะครับ เพราะมีรัฐบาลหนุนหลังเต็มที่จนเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ในเวลาแค่ 4 ปีเอง
โมเดลธุรกิจของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า Pure Play Foundry นะครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ เป็นโรงงานรับจ้างผลิตชิปตามแบบที่บริษัทอื่นออกแบบมาให้ ไม่ได้ออกแบบเอง ซึ่งโมเดลธุรกิจแบบนี้เนี่ย โอ้โห ต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นมหาศาลเลยนะครับ ทั้งสร้างโรงงาน ทั้งซื้อเครื่องจักรที่ต้องล้ำสมัยที่สุด
แต่แน่นอนครับ การเติบโตแบบก้าวกระโดดของ SMIC เนี่ย มันก็ไปเตะตาคู่แข่ง แล้วก็มหาอำนาจเขาอย่างจังเลย แล้วนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของพายุคว่ำบาตรที่โหมกระหน่ำเข้ามาแบบไม่ให้ทันได้ตั้งตัวเลยล่ะครับ
ความท้าทายใหญ่ครั้งแรกเลย มาจาก TSMC ยักษ์ใหญ่จากไต้หวันนี่แหละครับ ที่ยื่นฟ้อง SMIC ในข้อหาขโมยความลับทางการค้า ซึ่งคดีความครั้งนี้เนี่ยสร้างความเสียหายแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงมากๆเลยครับ
สุดท้าย SMIC ก็ต้องยอมจ่ายเงินยอมความไปถึง 175 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็นความเสียหายครั้งใหญ่เลยนะครับ แต่ที่น่าเศร้ากว่าก็คือ นี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของพายุลูกใหญ่ที่กำลังจะตามมาเท่านั้นเองครับ
คือหลังจากนั้น SMIC ก็ต้องเจอกับกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสกัดกั้นพวกเขาทุกทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคดีความที่ตามมาอีกเรื่อยๆ การถูกบล็อกไม่ให้ซื้อเครื่องจักรที่ทันสมัยที่สุดจากยุโรป และที่หนักที่สุดเลยก็คือ การถูกสหรัฐขึ้นบัญชีดำตัดขาดจากเทคโนโลยีของอเมริกาทั้งหมดโดยสิ้นเชิง
แม้ว่าจะโดนกดดันอย่างหนักจากทุกทิศทุกทางเลยนะครับ แต่เรื่องราวของ SMIC กลับไม่ได้จบลงแค่นั้น ตรงกันข้ามเลยครับ มันกลายเป็นบทพิสูจน์ของความไม่ยอมแพ้
การล้มแล้วลุกขึ้นสู้อย่างน่าทึ่งมากๆ
คำถามก็คือ แล้วบริษัทที่ถูกตัดขาดจากเครื่องมือผลิตชิปที่ทันสมัยที่สุดในโลกเนี่ย เขาจะสู้กลับได้ยังไง แล้วจะสร้างนวัตกรรมภายใต้แรงกดดันมหาศาลแบบนี้ได้ยังไงกัน
แทนที่จะยอมแพ้ พวกเขากลับทำในสิ่งที่หลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือการเอาเครื่องจักรรุ่นเก่าที่เรียกว่า DUV เนี่ยมาดัดแปลงด้วยเทคนิคที่ซับซ้อนมาก ๆ ที่ชื่อว่า multi-patterning เพื่อสร้างชิป 7 นาโนเมตรที่ทันสมัยให้ได้ คือถึงแม้มันจะยากกว่า ต้นทุนสูงกว่า แต่พวกเขาก็ทำจนสำเร็จครับ
นอกจากจะสู้ด้วยเทคโนโลยีของตัวเองแล้ว พวกเขายังหันมาจับมือกับพันธมิตรในประเทศอย่างเหนียวแน่นเลยครับ โดยเฉพาะการทำงานอย่างใกล้ชิดกับหัวเว่ย ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ ชิปที่อยู่ในสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของหัวเว่ยนั่นเอง ที่สร้างความประหลาดใจไปทั่วโลก
โห เรื่องราวการสู้กลับที่น่าทึ่งขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องส่งผลต่อมุมมองของตลาด แล้วนักลงทุนล่ะ พวกเขามองอนาคตของ SMIC กันยังไง เราไปดูสัญญาณจากตลาดกันดีกว่าครับ พอเรามาดูข้อมูลทางการเงินเนี่ยนะครับ จะเห็นภาพที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะดูเหมือนว่าตลาดเองก็ยังเสียงแตกอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีความเห็นที่ขัดแย้งกันอยู่ด้วย ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี คือมันน่าสนใจมากๆเลยครับ มันเหมือนกับการชักเย่อกันระหว่างฝั่งกระทิงกับหมีเลยคะ สัญญาณทางเทคนิคบางตัวอย่างค่าเฉลี่ยระยะยาวเนี่ยบอกว่าน่าซื้อนะ แต่ในขณะเดียวกัน สัญญาณระยะสั้นกลับบอกว่าน่าขาย มันคือการต่อสู้กันอย่างแท้จริงเลยครับในตลาด
พอมาดูการคาดการณ์ก็จะเห็นภาพที่สอดคล้องกันเลยครับ คือในระยะสั้นเนี่ยอาจจะยังมีอุปสรรคอยู่ ทำให้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาก็เลยแนะนำว่า ถือไว้ก่อนดีกว่า ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลนะครับ เพราะทุกคนต่างก็กำลังรอดูอยู่ว่า SMIC จะก้าวข้ามกำแพงต่อไปได้หรือเปล่า
เดินทางมาถึงตรงนี้แล้ว อะไรคือบทสรุปสำคัญที่เราได้จากการเดินทางอันน่าทึ่งของบริษัทนี้ครับ แล้วพวกเขาจะกลายเป็นผู้ผลิตที่ไม่มีใครหยุดได้จริง ๆ หรือเปล่า
นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ แต่มันเป็นเรื่องราวของการปรับตัวนวัตกรรม และความมุ่งมั่นที่จะเติบโตให้ได้ ถึงแม้ต้องเจอกับอุปสรรคที่หลายคนมองว่าเป็นไปไม่ได้เลยก็ตาม มันคือการพิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่า ข้อจำกัดเนี่ยสามารถผลักดันให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ที่น่าทึ่งขึ้นมาได้จริง ๆ
และนี่คือคำถามสำคัญที่เราต้องทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ SIMC ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วหรือยังว่า มาตรการคว่ำบาตรเหล่านั้นสามารถเอาชนะได้ หรือว่าบททดสอบที่แท้จริงและยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขายังรออยู่ข้างหน้า อนาคตของเทคโนโลยีโลกอาจจะขึ้นอยู่กับคำตอบของคำถามนี้ก็เป็นได้ค่ะ